นี่ครับวันนี้ก็วันที่8พฤศจิกายนนะครับ65นี่น้องทีแม่เกดนะครับมาลอยกระทงที่เซ็นทรัลนี่ ครบรอบ5ปีนะครับโอ้โห เค้กชิ้นใหญ่นะครับเขียนคำอวยพร ไหนครับน้องทีเขียนอะไรเอ่ย อ๋อเขียนชื่อตัวเอง ว้าวน้องทีโอ้โหเซ็นทรัลโคราชนะครับครบรอบ5ปีไปเราไปเที่ยวงานลอยกระทงข้างหน้าดีกว่า อ้าวข้างหน้าบริเวณงานวัดนะครับหน้าเซ็นทรัลน้องทีครับโอ้โหลูกละ10 บาท น้องทีหยิบมา1ใบนะได้เรียบร้อย ดึงออกมาดึงออกมาแรงๆเอาน้องทีคืน ให้พี่เขาลูกให้พี่เขาเอาลูกเดียวนี่แหละลูกเดียวนี่แหละ ดูนะน้องทีจะได้อะไร โอ้ ไหนแม่เกดแกะหน่อยนะครับได้รางวัลอะไรเอ่ย นะแม่เกดนะครับมันไส้อ๋อเนี่ยเขามีรอบสาธิต นี่แล้วก็คว้าง ลงสากระป๋องได้ตุ๊กตาหนึ่งตัว ปลาได้ครับแม่เกด <laughs>
นั่งไหมคะนั่งไปแล้วนะต้องไหนวะนะ
ต่อไปน้องทีแม่เกดนะครับมาเล่นเกมบิงโก
แจกที่ไหนนะจ๊ะนั่งก่อนได้นะ
อ๋อให้เรียงตามนี้นะครับโอ้โหก็ได้ตุ๊กตาตัวใหญ่นี่แม่เกดน้องทีนะครับเอามา10 ใบ
หมายเลข 23
นี่นะครับเขาเริ่มจับแล้วนะครับโอ้โห ออกมาหลายใบนะครับ
23 นะจ๊ะหลวงต่อหมายเลขตัวต่อไปหลักเดียวต่อเดียวหมายเลข8
แม่เกดวางไม่ทันเลย นี่แม่เกดนะครับปลาโป่งแตก1ดอกนะครับโอ้โหเลือกตุ๊กตาได้ทั้งร้านนะครับ1ตัว ไหนครับน้องทีเอาตัวไหนครับ อยากได้ตัวนี้เหรอ นี่น้องทีเลือกได้แล้วครับตุ๊กตาเอานะครับมิกกี้เมาส์ นี่นะครับแม่เกดนะครับมาปาลูกบอลปานะครับแต่ว่าฐานข้างล่างห้ามล้มปาได้นะครับโอ้โหได้ตุ๊กตาตัวใหญ่นะครับ1ตัว เฮ้ยได้ไหมอุ้ยเกือบ นะเหลือลูกสุดท้ายดูแม่เกดจะทำได้หรือเปล่า
ได้เลยได้เลยครับแต่ตัวใหญ่เลย ลองให้ดูนะ ลองให้ดู
นี่นะครับแม่เกดมันไส้โอ้โหปลานะครับต้องห้ามล้มนะครับ นี่หนึ่งลูกโอ้ได้ <laughs> นี่หลังจากเรานะครับไปเล่นกิจกรรมงานวัดหน้าห้างเรามาซื้อกระทงนะครับโอ้กระทงสวยงามมากเลยกี่บาทครับน้องที นะ กี่บาทนะครับเนี่ยอ๋อ70 บาทครับน้องที โอ้โหนะครับที่เซ็นทรัลลอยกระทงไม่ธรรมดาโอ้โหมีรางครับ แม่ ลอยกระทงนะครับรางแล้วก็จะไหลลงไปนะครับข้างล่าง ฮะน้องทีเรียกว่าอะไรนะฮะลอยกระทงสไลเดอร์เหรอ น้องทีกับแม่เกดก็อธิษฐานนะครับนะขอสิ่งไม่ดีนะครับนะให้ออกไปเข้ามาแต่สิ่งดีๆนะครับ น้องทีครับถึงเวลาลอยกระทงได้ครับน้องทีกระทงสไลเดอร์ น้องทีปล่อยไปแล้วกระทงน้องทีลอยไปนู่นแล้วครับเฮ้ยน้องทีมีกระทงตามหลังน้องทีมาด้วย นี่ไปแล้วโอ้โหน้องทีตรงโค้งเนี่ยแรงมากเลย
ตอนลงสุดท้ายลูก
นี่ลงไปแล้วลงไปแล้วน้องที นี่เอาชู ลงไปอย่างสวยงาม นี่นะครับลอยกระทงเรียบร้อยเราก็มาหาเติมพลังน้องทีบอกขอเกี๊ยวหน่อยนะครับ นี่เรามากินข้าวกันก่อนนะครับโอ้โหข้างนอกนี่คนเยอะนะครับ หาที่นั่งไม่มีเราเลยมาข้างในนะครับมากินเชตกิวนี่ของแม่เกด เมนูปลาสบะย่าง โอ้โหนี่ของป้าเอ๋กินข้าวไก่อะไรสักอย่างนี่แหละครับเอาน้องทีกินได้ครับอึ๊บ น่านะครับน้องทีแม่เกดนะครับมาลอยกระทงที่บริเวณอ้าวทำกระทงตกเว้ยมือจับนิ่งๆนะครับบริเวณศาลากลางนะครับคูเมืองน้องทีป้ายโอ้โหของกินมากมายนะครับน้องทีเห็นนะครับไอติมหลอดนะครับขอสักอันนะครับแม่เกดจัดไป ไหนครับเจ้าเอารสอะไรครับอ๋อเอารสส้มใช่ไหม แย่อร่อยไหมครับ นี่ครับเรากำลังจะข้ามสะพานนะครับโอ้โหถูกสร้างมาพิเศษสำหรับงานนี้โดยเฉพาะข้ามไปนู่นครับน้องทีโอ้โหฝั่งโน้นนะครับศาลากลางโอ้โหคนเยอะมากมาย โอ้โหตรงนี้นะครับก็มีเวทีนะครับโอ้โห น่าจะเป็นแบบแรปนะครับว้าว น้องทีอย่ายอมแพ้แรปโชว์ อาเจ้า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 โอ้
มาหลายๆเว้ยมาหลายๆเว้ย
นี่ตรงนี้นะครับโอ้โหเขามีกระทงงามด้วยนะครับบริเวณหอนาฬิกา ตอนนี้นะครับเวลา 1:59 น.โอ้โหเวลาสวยงาม ไหนครับฮะ น้องทีจะยกเหรอยกลอยเหรอ อ้าวลองยกกับแม่เกดดูซิป้าว่าอย่าไปยุ่งของเขาเลยนะเดี๋ยวของเขาพังนะครับ นี่นะครับโอ้โหตรงนี้ก็มีนะครับหุ่นเนี่ยเอ้ยน้องทีไปหยอดขยับ bye bye ไปจับมือน้องทีไปจับมือพี่เขาหน่อย shake hand โอ้ ว้าวแชะ1 2 3แชะโอ้ขอบคุณครับ โอ้โหขามานะครับคนเยอะยังไงขากลับคนก็มากอย่างนั้นนะน้องทีรอป้าด้วย
วันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เรา